มาเรียนกันต่อในหน้าที่ เจ็ด นะครับ หนังสือ Smile สี่ นะครับ หนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ผมนั่นก็คือคำสั่งบอกว่า listen นะครับให้ฟัง read ให้อ่าน and และ circle ให้วงกลมนะครับ วงกลม T R U E นะครับอ่านว่า true ซึ่งแปลว่าถูกต้องหรือแปลว่าเป็นจริง or แปลว่าหรือนะครับ F A L S E นะครับอ่านว่า false นะครับแปลว่าผิดหรือแปลว่าเท็จนะครับ ดังนั้นก็ให้นักเรียนฟังคลิปเสียงก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ฟังนะครับ แล้วก็มาวงกลมกันว่าข้อไหนถูกนะครับผม
Student's Book, Unit one, Lesson one. Exercise six. Listen, read, and circle true or false.
My name is Jack. I am ten years old. My favorite subject is science. Science is easy. I do science in the lab.
โอเคครับ ฟังคลิปเสียงไปแล้วนะครับผม ในคลิปเสียงแปลได้ดังนี้นะครับนะ เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ฟัง นั่นก็คือนะครับ my name is Jack ชื่อของฉันคือแจ็คหรือฉันชื่อแจ็คก็ได้นะครับ I am ten years old นะครับ ฉันอายุ สิบ ขวบนะครับ ใช้คู่กับ verb to be นะครับนะ เพราะ old เป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be และเราอายุมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ year ให้เติม s ด้วย นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์ My favorite subject นะครับ subject แปลว่าวิชานะครับ favorite แปลว่าที่ชื่นชอบ my ของฉัน is คือนะครับ science ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ จบไปหนึ่งประโยค แล้วก็ science วิชาวิทยาศาสตร์ is easy นะครับ easy ก็เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น และ verb to be ตัวนี้ทำหน้าที่เชื่อมนะครับ ไม่ต้องแปล ก็เลยแปลว่าวิทยาศาสตร์นั้นง่ายนะครับ หรือเราจะแปลเข้าใจง่ายว่า วิชาวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ง่ายก็ได้นะครับ I do science in the lab do ในที่นี้นะครับ แปลว่าทำฉันทำวิทยาศาสตร์ในที่นี้แปลให้เข้าใจง่ายก็คือฉันทดลองวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในห้องแลบหรือในห้องทดลองนะครับนะ เพราะความหมายของคำว่าทำในที่นี้นะครับนะครับนะครับก็คือทำการทดลองนั่นเอง เขาไม่นำเอาคำศัพท์ที่ยากมาสอนเด็กป .สี่ นะครับ ศัพท์ที่ยากก็คือ experiment นะครับ แปลว่าทดลอง I experiment นะครับ science in the lab หรือว่า in the laboratory นะครับ ซึ่งเป็นคำเต็ม ดังนั้นเรามาตอบคำถามกันนะครับว่า Jack is nine years old นะครับ แจ็คอายุ เก้า ขวบใช่หรือไม่ ก็วงกลมคำว่า false นะครับ ซึ่งผิด ข้อสอง Science is difficult for Jack. Difficult นะครับ เราเรียนมาแล้วในหน้าก่อนหน้านี้แปลว่ายากครับ วิชาวิทยาศาสตร์นั้นยากสำหรับแจ็คหรือเป็นวิชาที่ยากสำหรับแจ็คนะครับนะ difficult เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ก็เลยใช้คู่กับ verb to be เห็นไหมครับนะ ก็ตอบผิดนะครับ แล้วก็ Jack does science in the lab เมื่อกี้ I นะครับต้องคู่กับ do แต่ถ้าแจ็คนะครับนะ ภาษาอังกฤษนะครับต้องคู่กับ does นะครับ แจ็คคู่กับ do ไม่ได้นะครับนะแจ็คเป็นเอกพจน์นะครับ เป็นชื่อคนคนหนึ่ง ถือว่าเป็น he นะครับ he she it นั้นใช้คู่นะครับกับ does เท่านั้นนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะลูกนะ Jack does science in the lab ในห้องแลบหรือในห้องทดลอง ข้อนี้ true ถูกต้องนะครับ Jack like เห็นมาอีกแล้วเห็นไหมครับนะแจ็คเป็นเอกพจน์บทที่สามนะครับ he she it กริยาต้องเติม s นะครับ ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ข้อนี้ก็ถูกต้อง นี่คือคำแปลทั้งสี่ข้อนะครับ เรียนกับครูอภินันท์นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลนะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ โอเคนะครับผมไปต่อครับ นั่นก็คือนะครับ draw เขาบอกให้วาดภาพนะครับ and และ write ให้เขียน about เกี่ยวกับ your favorite subject วิชาที่ชื่นชอบของนักเรียน ตรงนี้คุณครูข้ามมาตรงนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ suggested answer key นะครับ ก็คือแนวทางในการตอบนะครับว่าเราชอบวิชาอะไรนะครับนะ แนวทางในการตอบก็คืออ่าโอเคครับ ขออภัยขีดติดหมดเลย อ่า เอ้า ยังติดอยู่อีกนะครับ อืม ขออภัยครับ ขออภัย อืม โอเคครับผมนะ แนวทางในการตอบนะครับก็คือ hello นะครับ สวัสดีครับ my name is ฉันชื่อของฉันคือ ชื่อของผมคือนะครับ คืออะไรก็ใส่ชื่อเข้าไป ถ้าคุณครูก็ชื่ออภินันท์ I am นะครับ ตรงนี้ชื่ออ่าอ่าอายุนะครับนะ นักเรียนป .สี่ อายุเท่าไหร่นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ขวบก็เขียน ten years old นะครับ I study at นะครับ ชื่อโรงเรียนนะครับนะใส่ชื่อโรงเรียนเข้าไปว่าโรงเรียนอะไรนะครับ ตรงนี้ที่ขีดประประประนี่ครับใส่ชื่อโรงเรียนเข้าไปนะครับ My favorite subject is นะครับ วิชาที่ชื่นชอบของฉันคือวิชา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ English นะครับ ถ้าเป็นวิชาอื่นก็ใส่วิชานั้นๆลงไป It is easy for me นะครับ มันง่ายสำหรับฉันนะครับ I have got English in the classroom ฉันเรียนวิชาภาษาอังกฤษในห้องเรียนเป็นต้นนะครับนะนี่คือตัวอย่าง แต่ไม่จำเป็นให้เหมือนนี้ก็ได้นะครับนะคุณครูก็เลยทำเป็นอย่างนี้นะครับนะ ลองดูปากกาอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะติดยาวหรือเปล่านะครับ ถ้าติดยาวก็ ไม่ต้องใช้มาแล้วนะครับปากกา My name นะครับ is เนี่ยไหมใส่ is ด้วยนะครับนะ My name อภินันท์ไม่ได้ต้อง my name is นะครับ เอ๊ะคุณครูวันนี้ทำไม เขียนอะไรผิดเยอะเลยนะครับนะ My name is อภินันท์นะครับ ต้องใส่ is นะครับนะ ชื่อของฉันคืออภินันท์หรือว่าฉันชื่ออภินันท์นั่นเองนะครับ My name is อภินันท์ My favorite subject นะครับ is นะครับวิชาที่ชื่นชอบของฉันคือวิชาภาษาอังกฤษ I like it นะครับ it ในที่นี้ก็คือ English นั่นเองนะครับ ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษหรือฉันชอบมัน because เพราะว่า my teacher นะครับ คุณครูของฉัน teaches นะครับ ประธานเอกพจน์บทที่สามนะครับ teacher ถือว่าถ้าแทนค่าเป็นคำสรรพนามก็คือ he นั่นเองนะครับนะ teach ก็ต้องเติม es นะครับ it ในที่นี้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ คุณครูสอนมันก็คือสอนวิชาภาษาอังกฤษนั้น very well นะครับ สอนได้ดีมากๆ I can understand it นะครับ ฉันสามารถเข้าใจมัน มันในที่นี้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษอีกเช่นเคยนะครับผม นี่คือคำแปล แล้วก็บอกให้วาดรูปภาพนะครับ คุณครูก็ไม่ทราบว่าวาดรูปภาพ อะไรนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดชอบวิชาภาษาอังกฤษก็วาด วิชาภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับ แต่บังเอิญคุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยเอาภาพที่คุณครูเขียนภาษาอังกฤษลงไปในกระดานเนี่ยมาเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ภาพของคุณครูนะครับนะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจกับคุณครูที่สอนอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าให้วาดภาพอะไร ต้องให้เข้ากับเนื้อเรื่องนะครับถ้านักเรียนชอบการเล่นบาสเกตบอลนะครับ ก็วาดภาพเล่นบาสเกตบอลเป็นต้นนะครับ ไปต่อครับผมตรงนี้เมื่อกี้สอนไปแล้วนะครับนะแนวทางการตอบ ไปต่อหัวข้อ English Sounds English Sound นะครับก็คือเสียงภาษาอังกฤษนะครับนกนักเรียนต้องมาฟังทักษะ ของภาษาอังกฤษนะครับ ว่าเขาออกเสียงอย่างไรนะครับ เชิญฟังก่อนครับผม
Student's Book, Unit one, Lesson one. English Sounds. Listen and say.
Paul points to the ball on top of the wall.
โอเคครับแป๊บเดียวจบแล้วนะครับนะคุณครูหันไปดู ในโทรศัพท์นะครับว่า ภาพเสียง โอเคหรือเปล่านะครับ จบเลยนั่นก็คือ Paul นะครับเป็นชื่อคนนะครับ point แปลว่าชี้นะครับนะ ประธานเป็นเอกพจน์บทที่สามนะครับ Paul ชื่อเป็นชื่อคนก็ถือว่า he นะครับนะเอกเอกพจน์บทที่สามก็คือ he she it นะครับนะ ดังนั้นกริยาต้องเติม s นะครับบอกเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไปหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า present simple นะครับ point นะครับแปลว่าชี้ชี้อะไรครับ to the ball ชี้ไปที่ ball นะครับลูกบอลนะครับกลมๆลูกนี้นะครับซึ่งวางอยู่ที่ไหนครับ on top top แปลว่าบนแปลว่ายอดแปลว่าสุดนะครับ top of the wall ถือว่าสีน้ำตาลนี้เป็นกำแพงนะครับนะวางอยู่บนกำแพงนั่นเองนี่คือคำแปลนะครับ ซึ่งเสียงมันคล้องคล้องคล้องจองกันนะครับนะ ball นะครับ wall นะครับ Paul นะครับนะ Paul points to the wall on top of the wall นะครับ โอเคครับผมเป็นว่าจบหน้าที่ เจ็ด นะครับผมไปต่อหน้าที่ แปด ต่อเลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.